ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากมาตลอดระหว่างแอฟทักษอรและก็นนกุลชานนท์ที่เรียกได้ว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ชมกันเรื่อยๆ ทั้งผลงานคู่และโมเมนต์หวานๆจริงๆนอกจอ และล่าสุดนะคะ หนุ่มนนกุลก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพคู่สาวแอฟขณะไปถ่ายนิตยสารด้วยกัน แต่ใส่เพลงประกอบน่ารักมาก เพลงมันจะมีคนนึงก็ต้องบอกเลยนะคะว่าภาพว่าหวานแล้วเพลงที่ใส่ก็มีความหมายดีมากๆ จนแฟนคลับแห่คอมเมนต์บอกว่า คุณชานนท์มีภาพเบื้องหลังตลอดเลยนะ ใส่เพลงนี้คนโสดอยู่ไง ยังไม่วาเลนไทน์ทำไมหวานขนาดนี้ง่ะ ยิ้มที่จริงใจ น่ารักสดใสมาก มีคนนึงต้องเผลอยิ้มตามเลย และเพลงประกอบของนนท์คือไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆเป็นต้นค่ะ